ทำไม
ไปดูคลิปนี้กันครับว่าเกิดอะไรขึ้นที่ปั๊มน้ำมัน
ไม่เราเป็นเจ้าของปั๊มนี้นะเราเป็นเจ้าของหมดเลย คือว่าเราพูดตรงๆนะอยู่ในตัวเราทั้งหมดเลยแล้วไม่โกหกจะโกหกทำไมจะไม่ต้องถ่ายรูปเราหรอก เรามีคุกมีอะไรด้วยของเรามีนรกมีอะไรของเราด้วยปีศาจ มันโกตกนรกบ้างเหรอ
แล้วนี่จะเติมน้ำมันพาตังค์ไหมนี่
มาแล้วพูดตรงๆนะไอเหม็นนั้นไอหีเน่ามันขโมยของเรามาหมดเข้าใจไหมแล้วเมื่อเราไอหีเน่า
ใครนะ ใครเหล่าหีเน่า
มันขโมยของเรามาหมดในตัวเรานี่นะมีทุกอย่างมี KFC มีอะไรหมดเลยเอามาเป็นไก่เป็นเป็ดเป็นห่านเป็นอย่างนี้
อ๋อจริงเหรอ แล้วนี่ไปซื้อมาจากไหนอ่ะบ่มีตังค์นี่ทำไมไม่จ่ายตังค์อ่ะเวลามาเติม
ไม่เชื่อไหมมันเชื่อไหมน้ำมันนี่ก็มาจากตัวเรา
ไม่เชื่อ
เราก็ไม่ถึงเราลงมาจุติยังเมืองมนุษย์ใช่ไหมทีนี้ไม่ถึงวันที่เรารับรู้จริงไงเข้าใจไหมถึงวันนั้นไม่ประกาศทีเต็มๆไอ้ที่นี่มันขโมยของเราหมดเราทำยังไงอ่ะเธอ
แล้วนี่พาตังค์ไหม ถ้าไม่ได้พาก็ไม่ได้เติม
ไม่เราเป็นเจ้าของงั้น
ไม่นู้นเจ้าของอยู่ในปั๊มไปดูไหม
พูดจนไม่อยากจะพูดแล้วเราจะพูดทำไมเธอจริงไหม
ไม่แล้วนู้นเจ้าของอยู่ในปั๊ม
ปีศาจไม่ปีศาจบางนานเราจะพูดทำไมแล้วปีศาจไม่เหตุผล
นั่นแหละไปเอาตังค์มาก่อนนะแล้วก็ค่อยมาเติม
ไม่จริงไม่โกหกเลย เดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวปีศาจจะรู้พวกเธอจะรู้ รู้สึกแน่ๆไม่รู้แล้วพูดดี
นั่นแหละตัวเองก็แหละไปเจอปีศาจก่อนนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาทางทีมงานตัวพ่อได้ลงพื้นที่ไปสอบถามจากพนักงานปั๊มที่ถ่ายคลิปบอกว่าผู้หญิงคนนี้มาเติมน้ำมันฟรีเป็นครั้งที่3แล้วนะครับแล้วก็พูดตามในคลิปเลยครับบอกว่าเป็นเจ้าของปั๊มบ้างและพูดไปเรื่อยเปื่อยครับแต่พนักงานก็ไม่ได้โกรธหรือจะเอาเรื่องอะไรนะครับเพียงแต่ว่าครั้งนี้เห็นขับรถจักรยานยนต์เข้ามาเติมน้ำมันอีกก็เลยเข้าไปพูดคุยหยอกล้อเพราะรู้ว่ายังไงก็มาเติมน้ำมันโดยไม่มีเงินเหมือนเดิมสุดท้ายก็ปรากฏตามในคลิปครับสุดท้ายก็พูดไปเรื่อยครับบอกเป็นเจ้าของปั๊มบ้างครับ เพิ่งมาจุติในเมืองมนุษย์บ้างครับพูดนู่นละครับยาวไปถึงเรื่องปีศาจอะไรครับพนักงานก็ขำแล้วครับเราไปฟังพนักงานปั๊มน้ำมันเล่าเหตุการณ์ให้ฟังกันครับ เหตุการณ์วันนี้เป็นไงมั่ง เขามายังไงครับ
คือเขาขับรถมาแล้วก็มาจอดใช่ไหมแล้วก็มันไม่มีคนพอดีหนูก็เลยตะโกนถามไปว่า เป็นเจ้าของปั๊มไหมแล้วเขาก็บอกว่าใช่แล้วก็หนูว่าบอกเพื่อนคนหนึ่งว่าอย่าเพิ่งเติมเดี๋ยวหนูไปเอง แล้วก็หนูว่าคือจะไปหยอกอะไรแบบเนี้ย
ตอนนั้นเรารู้เราจำได้เลยใช่ไหมเขามากี่ครั้งแล้วครับ
คะ
วันคือก่อนหน้านี้เขามากี่ครั้งแล้ว
วันนี้มาครั้งที่3ค่ะ
ก็คือรู้แล้วใช่ไหมว่ามาเขา
อืม
ใช่
ก็คงไม่มีตังค์เติมเราก็ไปหยอกเล่น
ใช่
ครับ
ไม่มีคนพอดีก็เลยได้หยอก
ครับ เขาก็ไม่ได้เขาลักษณะเขาเป็นไงน้องเขา
เขาก็ดูปกติดีนะแต่ว่าคือการพูดอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าการแต่งตัวอะไรแบบนี้ก็คือดูเหมือนคนปกติ
ครับ โอเค
ให้เล่าเหตุการณ์วันแรกที่เขามาเติมหน่อยครับ
วันแรกที่เขามาคือเขาขับรถเข้ามาจากหน้าปี แล้วก็ถามผม เขาสั่งว่าเออน้องเติมข้าวว่าเต็มถัง
ครับ
ก็เติมอะไรเสร็จทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเออน้องฟังพี่นะ พี่เป็นคน พี่เป็นเจ้าของปั๊ม
ครับ
พี่เป็นคนสร้างโลก
อืม
น้ำมันนี้พี่เป็นคนผลิตขึ้นมาเอง
อืมครับ
เขาทีนี้ผมก็เลยถามคือผมรู้ว่าพี่เจ้าของปั๊มไม่ใช่ผมคือผมไม่รู้อย่างน้อยคือพี่ต้องจ่ายตังค์ให้ผมไม่งั้นคือผมชด
ครับ ครับ
เขาบอกว่าน้องไม่เข้าใจหรอกพี่บอกว่าพี่เป็นเจ้าของปั๊มพี่เป็นคนสร้างโลก
ครับ ครับ
ใช่ครับแต่อย่างน้อยพี่ต้องจ่ายผมไม่งั้นคือผมชด60 บาท
ครับ
ทีนี้ลูกค้าคนอื่นเขามาถามว่าเออทำไมน้องผมไม่พอดีพี่เขาเติมน้ำมันไม่จ่าย
อืม
ทีนี้บอกแบบนี้แล้วกัน
แล้วแกร้องแก
คือแกร้องด้วยตอนที่ผมถามมัน
ครับ
คือเราถามแบบเออถ้าแกบอกตั้งแต่แรกไม่มีตังค์คือจะไม่ว่าแต่นี่คือแก
ครับ
เต็มถังและแต่งตัวเรียบแต่งตัวดูดี
ครับ
คือไม่คิดจะมาแนวนี้ครับ
ครับ
ก็เลยเติมเสร็จทีนี้ลูกค้าเลยมาบอกว่าเออทำไมอะน้องก็เลยบอกเขาไม่จ่าย แต่ทีนี้เขาก็ร้องไห้ลูกค้าบอกงั้นเดี๋ยวพี่จ่ายแทนเองแล้วกัน60 บาทน้องจะไม่ต้องชด
อืม ก็อืม
ก็ลูกค้าจ่ายให้เสร็จลูกค้าบอกเอองั้นก็ ขับรถดีแล้วกัน
อืม
ใช่ครับผม
โอเคครับ